แม่กินนำแน่ แม่กินนำแน่ ลูกหมานิสัยบ่ดี กินองุ่นกินคนเดียวหยิกนมมันนี่หยิกขี้ปมมันนี่ แซ่บบ่องุ่น มักลำไยกินบ่นี่ลำไย บ่กินลำไย เอ้ยตบปากเอาลำไยตบปากเปรี้ยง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  โอ้ลำไยอ่ะ ปากน้อยๆว่าแต่คนอื่นนั่น บ่เอา ลูกกินองุ่นน่ะ อ๋อขอองุ่นแม่กินนำแน่องุ่นน่ะ บ่ให้ กินเหนียวโอ้ยหยิกนมมันก็นะหยิกตาหยิกแก้มหยิกหมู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  เอ้ย ปากน้อยๆนั่น ด่าแต่คนอื่น อืม ใส่ผู้ใดเขียนคิ้วให้ ใส่เงยหน้ากันดูผู้ใดเขียนคิ้วเขียนตาให้ป๊าด ตาคืองามแท้ หืมจมูกคือบี้แท้ เสริมดั้งหน่อยดีไหม พ่อขอตังค์หน่อย สองหมื่นจะไปเสริมดั้ง สมศรีจะไปเสริมดั้งนะพ่อ เออขอตังค์หน่อย ไปเสริมนมด้วยนี่นมก็น้อยไปนี่เอ้ยดึงดึงดึงอ่ะกิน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 องุ่นนะกินให้หมดกินให้หมด